อันนี้คือต้องมีตะกร้ามาใส่
ไอ้ที่จับอย่างเดียวเนาะ แต่งเอาข้อออกข้อแบบนี้ก็คือทำหน่อไม้เปรี้ยวเป็นเราหน่อไม้เปรี้ยว
แล้วถ้า
ทำมาเนี่ย
แบบหน่อไม่สวยเราก็ไปทำหน่อไม้ดอง
ไม่ทำหน่อไม้ดองไม่
เราต้องเลือกนะครับ วุ่นวายไม่คลองไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีวันตักให้ใส่เลย
อย่าอย่าไปลงหม้อนั้นได้ เอาอันนั้น
เนี่ยผมอยากรู้มากเลยก็คืออยากรู้ว่าน้ำไผ่เนี่ย
ระวังมือมีดนั่นน่ะแหลม
ต้องจุ่มน้ำเย็นก่อน
เดี๋ยวได้ ร้อนมากเลย เดี๋ยวไปถ่ายก่อนค่ะ
เอาเอากระมังมาใส่
มันร้อนเนี่ยจับได้เหรอ
มีซ่อมไหมมีซ่อมไหมเนี่ยนั่นเราก็ตัดเอาตัดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ใส่ตากอีกรอบถ้าเราไม่ตากก็ใส่เลยใส่เลยมันก็จะช้าหน่อยขั้นตอนเราก็เลยตัก
เอาเอานี่ใส่แม่เอาอันนั้นใส่ปลาแดง ได้บ่ละไว้บ่ละห่อนบ่
ก็คือเขาลองใส่ข้างใน
ใส่ข้างในแล้วออกมาดิ มีเยอะแยะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาก็เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้ ถ้าถ้าบางนี่สุกเร็วนะคะ ถ้ามันหนามันก็จะก็จะไอ้แห้งแห้งเร็วหน่อย ค่ะ มันต้องมีอันนึงตากแดดก่อน
อันนี้ก่อนนะเดี๋ยวดูที่ออกออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง
อ่าหน้าตาเป็นไงขั้นตอนต่อไปอ่ะ
ห้าสิบห้าองศา ตากไปเรื่อยๆจน
เอาออกมา อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นซอง
ไป
แล้วก็ไปซี หมุนพัดลมตามมาหน่อยดิ หมุนพัดลมตามมาหน่อย
จะให้ปกหัวเรานะ
นะ
อันนี้อบนาน
นา
ใช่
คือ
ให้
ข้อดีมันคือมันทำได้หลายอย่างหลายรูปแบบ
ให้ ให้ให้ให้ตัวนี้บรรยาย
เอาทุกคนเอาทุกคน
ไว้ได้นาน
ครับ
เราสามารถเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ แล้วก็มันเก็บไว้ได้ระยะเวลาเป็นปีครับ
อืม ครับ
การขนส่งก็น้ำหนักเบาลง
อืม
ครับ แล้วก็คนที่เอาไปรับประทานก็สะดวกขึ้นเก็บไว้ได้นาน
ครับ ครับ
ครับผมประมาณ
ตอนนี้เราราคาจำหน่ายยังไงครับ
อ่า เป็นขีดละหกสิบบาทครับ
เป็นกี่สิบบาท
ครับอย่างถุงถุงนี้ก็หกสิบบาทถุงนี้ก็
อืม
อ่ายี่สิบห้าบาท
อืม
ถุงนี้สี่สิบกรัมครับ
ไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันสามารถไปแปรรูปทำอาหารอะไรได้บ้างครับ
โอ้ได้เยอะมากครับ เป็นซุป เป็นอบ อ่า อ่า ผัดไข่ก็ได้ครับ เป็นต้มจืดอะไรได้หมดเลยครับ เหมือนเหมือนหน่อไม้ปกติเลยครับ แล้ว
เหมือนหน่อไม้สดเลย
ใช่ครับ แล้วก็มันมันจะมี texture ที่ กรุบกรอบมากขึ้นครับมีกลิ่นหอมมากขึ้นครับ
อืม เผื่อคนสนใจที่ติดต่อยังไงครับ
ก็มีที่อยู่ในนี้เลยครับ มีไลน์เพจอ่า Facebook มีไลน์แอดครับ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ ติดไว้ให้ทุกซองครับ
เป็นของกลุ่ม
ใช่ครับที่ส่งไป
ย้ำเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับเบอร์อะไรครับ
อ่าศูนย์เก้าเก้า สามเก้าห้าสองห้าหกสามครับ โทรมาโดยตรงได้เลยครับ
ขนมไทย
ให้กำลังใจ